สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุโกสู่คนเนาะ น้องวิวดิ สบายดี เออ <laughs> บ่ยอมไป ไปทางไหนวันนี้ลูกไปทางไหน โอ้ย กด พ่อกับแม่เพิ่นก็ไปแหละข้อยก็ไล่ตามหลังบัด คักบ่คักบ่ คักบ่ ลูกสาวข้อย ขับมามุกดาหารเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ไปพ่อกับแม่เพิ่นก็ไปแหละกับอัน ไปเบิ่งไก่เนาะทางนี้ก็ นี่ก็พาน้องวิวมาเลาะเล่นนี่ เอา เพิ่น ขึ้นได้บ่ เอาแมวขึ้นนะ เดี๋ยวแมวขึ้น เอา จับจับดีจับจับดี มาถ่ายรูปให้อ่ะถ่ายรูปให้ วิวหันหน้ามาดู เออคนเก่งคนเก่งระวังตกรถเด้อ หันหน้ามาดู หันหน้ามา วิววิว หันหน้ามาแม่ถ่ายรูปให้นี่ <laughs> อ้า ฮะ เป็นไง คักบ่คักบ่ของเล่นอยู่ไทยคักบ่ คักบ่ เอายันตกแล้วขึ้นไปยังจ้าง ลงบ่ โอ้ยลูกสาวข่อยนี่ก็ได้ จักสิเล่นหยังลูกสาวนี่ โอ้โหระวังมันทับเคาะโอ้โอ้โอ้ น้องวิวเอ้ย ใช่ลูกใช่ จึบจึบ เฮ้ยบ่เข้าไปเด้อนะ เพิ่นล็อกไว้อุ๊ยอย่าเข้า บ่ย่านบ่บ่ย่านบ่มึงไงเพิ่นเขียนติดป้ายไว้แล้วฮะ นี่ไปเล่นตัวนี้ลูกขี่ม้าผู้ไปขี่ปลาผู้ เด้นี่ นี่เด้นี่บ่แม่นบ่ อันนี้น่ะนะ แม่น ขี่รถขี่ตัวใด แม่นบ่ แม่นบ่แม่เว้านะ บ่แม่นซ้ำบ่ลูก ฮะ ขึ้นบ่จะขึ้นบ่ โอ้ย เอาขึ้น ยวงยวงขึ้น มาเออจังซั่นล่ะ โอ้ลูกสาวนี่ก็ได้ อ่ะขี้แบบนี้ อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปงามๆเลย เอานั่งจะดี <laughs> อ่ะถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวหันหน้ามา จ้าเอ งามเลยคนนี้ ไป น้องวิวมาไทยได้มื้อนี้น้องวิวอยู่ไสเดี๋ยวนี้น้องวิวอยู่ไสอยู่บิ๊กซีบ่ น้องวิวอยู่บิ๊กซี บิ๊กซีมุกดาหารเด้อพ่อแม่พี่นะมูนอันนี้ลูกมูนให้มันเอ้านี่นี่ เอานั่งด้วยค่ะนั่งด้วยค่ะมันคือมูนกินนี่นั่งด้วย ฮะ โอ้ยลูกสาว ไปแล้วโอ้มปีนพุ่นปีนพี่อยู่ดิเนี่ย บ่ยอมไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอา เอา เอาขึ้นตัวนั้นลงตัวนี้เอา แนวได้ปะนี่แนวได้ปะนี่ ขึ้นตัวได้ปะนี่ เอา ไปตัวได้ปะนี่เอา เอา เอา นำก้นอยู่นี่ละ งานจะปีนของเพิ่นเด้ นี่มาขับรถนี่ ครับบัดนี้เอา ใส่ ใส่ เออมอเตอร์ไซค์ห่างได้ลูกเอ้ย มอเตอร์ไซค์ห่าง <laughs> เอาขึ้น ยวงขึ้น ขี่ม้าบ่ ขี่ม้าหลังแตกบ่ ขี่ม้าบ่ อู้เก่งเก่งเก่ง อ้าวอ้าวอ้าวตกมาได้อพุดเหยียบผู้ลูกตีนนะเหยียบพี่ เหยียบนี่เออ แม่ถ่ายรูปให้เด้อขี่ม้าเด้อ เอาจับเขาจับเขา โอ้เก่งเก่งเก่ง โอ้คนเก่งอะไรระวังตกมาเด้ ตกมาขาหักเด้ เป็นไง บืนบืนเลย บิดหูมัน โหเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็อยู่บิ๊กซีอยู่ เสียงก็สิดังเลยเด้อจักหน่อยเนาะ บ่ได้จักหน่อยแหละหลายเลยแหละนี่ ลูกสาวก็บ่ยอมเมื่อเลยนี่นะ บ่ยอมไปเลยพ่อกับแม่ก็ไปเบิ่งไก่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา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  โอ้ย คุณหนูเอ้ยขี่มอเตอร์ไซค์บ่ขี่บ่นี่ มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่าง เอาเอา เอา เอาบ่ได้ลูกเพิ่นเฮาบ่มีเหรียญหยอดเฮาต้องมีเหรียญหยอดลูก20 บาท ขี่นี่บ่ลูก นี่นี่ นี่เหยียบนี่เหยียบนี่เหยียบขึ้น เออ อึ๊บฮันเดฮันเดเออ ไปบัดนี้ วิดหัวมันวิดหัวมัน บืนบืนบืนอันน่ะ เดี๋ยวจะขึ้นเดี๋ยวลงอยู่ โอ้ยคนนี่เนาะ เออเพิ่นบ่ให้เข้าไว้ลูกเพิ่นบ่ได้ให้เข้าได้เพิ่นปิดไว้เลย ผู้เฮาไปหาขี่รถผู้ ขี่รถบ่นี่ ไป โอ้น เออนั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้อะ นั่งนั่งอะ เอาก้นเข้าไปแล้ววะ อ้วนเลย เอาก้นเข้าไปเออว้าพอดีแฮะ เอ๊ะแต่แม่ถ่ายรูปให้ฮะนั่งยิ้มกันยิ้มกัน ยิ้มกัน เอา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  เอาเอา ไอตัวยุ่งเลยนี่ตัวยุ่งเลยนี่นะใช้สัญญากับแม่ใบไว้สิบเลน เจ้าคือสัญญากับแม่ใบแล้วบ่ ฮะ เจ้าคือสัญญากับแม่ใบแล้ว เอาออกไปเรื่อยๆนะ จับเด้อจับเด้อตกเด้อ เดี๋ยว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  เพิ่นมีเงินเข้าไปขอเงินไป ขอเงินพอเตียงไป ขอเงินพอเตียงไปพาอยากเข้าปะ ขึ้นขี่นี่ ตัวนี้ยังบ่ได้ขี่เด้ ใส่ไปทางใดบัดนี้ ฮะนั่งดูเก้าอี้นี่เป็นแต่แพงฮะ อีหลานั่งงามได้อีหลานั่งนะ ฮะ บ่ได้ไปใส่ดอกมื้อนี่ เอ้ยเอ้ยว้ายบัดนี้อุ้ยรถบ่ล้มบัดนี้เอ้ย เอ้ย <laughs> อุ้ย อุ้ย พวงอะไรยัก สั่นมึนๆนะดาวโอ้ยดูตาเตียงเลย ได้ขึ้นบ่คันนี่นะ เฮ้ รถไฟได้นี่นะ ขึ้นได้บ่ทุกคันเนาะเจ้านี่เนาะ หันหน้ามาดู หันหน้ามาหาแม่ดู บอกไปขี่ตัวนั้นบอก ไปหัวไปขี่ตัว เอา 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 ฮะหุ้ยกบได้นะนั่น นั่น เฮ้ยกบ อบอบ อบอบอ่ะ กบกบกบ โดยคันนี่คักคักนี่คันนี่ โอ้อยากขึ้น มนุษย์ต่างดาวเลยบ่นี่ โอ้สวยงามยิ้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 มหวาน งามงามงามลูกสาวให้เด้นี่ ลูกสาวพอเตียงนี่ ใจลูก คันนี้ได้แต่เจ้ายังบริขี่เลย นะตัวนั้นปลาหมึกนะปลาหมึก ปลาตัวนั้น นี่ ขึ้นทุกคันเลย คุ้มมะลิมาวันนี้เนาะได้ขึ้นทุกคันเลยน้องวิวนะ น้องวิวได้ขึ้นทุกคันเลย คุ้มมะลิ ระวังนะอย่า ไปหาเห็ดของเพื่อน ขึ้นคันนี้บอกคันนี้เจ้าขึ้นแล้ว นานนานนานติด ติดนานติดนานติดอ้วนหลายนาน นานนานว่าจะไม่อ้วนนาน ติดซ้ำเจ้า
ไม่ออกไปไกลออกไปไกล
ลูกปะ ป้าไปหาพ่อเตียงปะ หาพ่อปะ ไปบ่ลูก ไปหาพ่อเตียงบ่ โอ้ยเพิ่นแกอะไรเห็นหมู่ขึ้นก็อยากขึ้นแล้วบัดนี้ เอาตกลงขึ้นหรือบ่ขึ้นนี่บ่ขึ้นเลย ไปใช้แล้วบัดนี้ โอ้ยเพิ่นบ่ให้เข้านี่เพิ่นปิดไว้เจ้าบ่เห็นบ่นี่ เพิ่นปิดไว้แหละอย่าเฮ็ดของเพิ่นเพิ่นสิใหม่ดัง ครูปะไปเบิ่งนั่นไป ไปลูกปะนี่เพิ่นเขียนไว้นี่บ่ให้เข้าอุ้ย เพิ่นว่าเข้าไปเพิ่นสิจับ เอา <laughs> แล่นชนกันนะเนาะ <laughs> อ่ะนั่งให้ครบ เล่นให้ครบ เล่นให้ครบอ่ะ มาพี่ลูก ผู้ไปนั่งมอเตอร์ไซค์ผู้ ขึ้นนั่งบ่ ยายสิขึ้นนั่งบ่ ปึ๊บ <coughs> เฒ่าเอ้ยอ่ะนั่งเฒ่าเอ้ยนั่งลง เออม้วนมาดิ อ่ะถ่ายรูปให้นี่ โอ้ค่ะกะเลนี่ ลูกสาวว่าเตียงขับรถแล้ว โอ้ ลูกสาวว่าเตียงขับรถแล้ว ดูคุณหนูคุณหนูโอ้คุณหนูยิงปืนมาบ่ดิ ขึ้นบ่มาขึ้นทางนี้ ขึ้นใช่ลูก วิววิวนี่พวงกุญแจวิว พวงกุญแจ
เรียนอ่ะ
บ่มีเหรียญ ไม่อ้วนก็บ่มีเหรียญไม่อ้วนบ่มีเหรียญเลย ไม่อ้วนบ่มีเหรียญจักบาทเลย ใส่ใส่ ว้ายอันนี้เนาะ นี่แม่นั่งนี่ นะวิว วิววิว วิวไปเบิ่งนะบ้านน่ะ อันนี้ลูกแล่แต่เต้นอยู่นี่เอ้า ไปแล้ว นั่งลงนั่งลง ฮะ จักแล้วบ่ฮู้เลย ระวังมันกัดคอเลยฮะ นั่นมันไปแล้วนั่นนั่นนั่นแล่นอีกแล้ว แล่นหันหันแล่นหันหันหุ่นหุ่น นั่นนั่นนั่น ใช่ใช่ใช่เอา นั่น เอาคนใหม่แล้วป้าป้าพอเตียงมาแล้วผู้ พอเตียงมาแล้วผู้น่ะ พอเตียงลงลิฟต์ได้หรอปะ น่ะพอเตียงมานำแล้วผู้ ป้าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สาวทองก็สิได้จบคลิปไปแล้วบ่มีหยังหลายดอก เอาน้องวิวรี่คือเก่าเนาะตอนนี้ก็อยู่มุกดาหารอยู่บิ๊กซีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเนาะไปแล้วสบายดีเด้อบัดสกุทุกคนเนาะ